ข้านี่แหละฮองเฮาตัวแสบ ผ่านไปสามวัน วันนี้เพื่อนนิรนามตัวน้อยเขียนหนังสือแล้วหรือยัง นี่นี่เขาเริ่มเขียนหนังสือแล้วหรือยัง เขียนหนังสืออยู่หรือไม่ เอื้อก นี่ เพื่อนนิรนามตัวน้อย เขียนหนังสือแล้วหรือยัง โอ๊ย ข้ากำลังเขียนอยู่ เอ่อ นายหญิง เป็นอะไรไปหรือเพคะ ฝันร้ายอีกแล้วหรือเพคะ เอ่อ โดนทำให้ตกใจตื่น ฝันสินะ โดนเร่งให้ส่งต้นฉบับจนจะอ้วกอยู่แล้ว แถมยังฝันซ้อนฝันอีก เฮ้อ เป็นเพราะแม่นางอี้มาเร่งทุกวันเลยสินะ ข้าจะไม่ทำอะไรอร่อยๆให้นางกินแล้ว รุ่ยฮุ่ย มาช่วยข้าฝนหมึกหน่อยสิ รีบเขียนให้เสร็จจะได้หลุดพ้นจากน้องอี้จอมตื๊อไปเสียที เออ ที่รัก ที่รักอยู่หรือไม่ เออ หาง ทำไมมีหางได้ล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะ นี่ นี่เรามีหางได้ไงกันล่ะเนี่ย โอ๊ย ไม่เจ็บแฮะ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในฝันสินะ ในฝันนี้เหมือนฉากในหนังสือของเราเลยนี่นา หืม ประตู ประตูนั่น ที่รัก ดึกมากแล้วยังไม่นอนอีกหรือ เออ เออ ทำไมถึงฝันที่นี่ได้ล่ะเนี่ย แต่นี่เป็นบทเดียวในตอนหนังสือจำกัดเร่งเนื้อหานี่ รีบเพ่นดีกว่า เออ แม่เจ้า ควบคุมร่างกายไม่ได้เลย เอ่อ แม่นาง เจ้าก็รู้นี่ มัน นี่มันปาไปเที่ยงคืนแล้ว เจ้าเข้ามาโดยไม่เคาะประตูมันสมควรไม่สมควรนะ เอ๊ะ ทำไม เจ้าเว่ยเจ๋อถังทำไมถึงได้หน้าเหมือนหลี่ซีหลงเลยล่ะ อุ๊ย แกแรงมาก ตัดจบเร็วมากมึง อ่ะ ก็มาอัพให้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าไม่ว่างอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้คือไม่ว่างทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่สี่โมงเช้าอ่ะ จริงๆตื่นตั้งแต่หัวรุ่งอะมึง คือแบบ เออ ประมาณนี้ทุกคนเข้าใจไหม ก็เลยแบบจะได้มาอัพตอนเย็นๆนะคะ เพราะทำธุระทั้งวันเลยเนาะ ไปต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนไปกระบี่นะจ๊ะ อ่ะ วันนี้นะคะจะลงให้แค่สองตอนเนาะ อาจจะไม่ได้ลงสี่ตอนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีทำบุญใหญ่ที่วัดด้วยนะคะ ก็เลยน่าจะมาเล่าให้ตอนเย็นเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ และขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม สองร้อย คนนะคะ บ๊ายบาย